สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวแล้วก็วิเคราะห์กราฟจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เรามาเริ่มกันที่ข่าวตามตารางนะคะ เมื่อคืนนะคะ เวลาตีหนึ่งนะคะ คุณเจอโรม พาวเวลเขาก็มีการแถลงการออกมาเนาะ เดี๋ยวมิวจะเล่าข่าวสรุปให้ฟังนะคะ แล้วก็สำหรับข่าวตารางอื่นๆนะคะ ก็ตามตารางอื่นๆก็จะมีตอน สิบโมงสิบห้า นะคะ ก็จะมีการออกมากล่าวนะคะ คนนี้เป็นที่ปรึกษาของธนาคารกลางออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ข่าวสำคัญวันนี้เลยนะคะ ไฮไลท์จะอยู่ที่การประกาศตัวเลข PMI นะคะ PMI ก็คือดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อนะคะ มีทั้งภาคการผลิต แล้วก็ภาคการบริการนะคะ ตั้งแต่บ่ายสองโมงสิบห้าเป็นต้นไปนะคะ ก็จะมีการประกาศตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อภาคการผลิต แล้วก็ภาคการบริการของฝั่งยุโรปทั้งหมดนะคะ ก็จะมีทั้งฝรั่งเศส เยอรมันนะคะ แล้วก็มีฝั่งยุโรปเองเนาะ แล้วก็มีของอังกฤษด้วยนะคะ อังกฤษเนี่ยจะประกาศตอนบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ และหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ก็จะมีการประกาศตัวเลข Retail Sale แล้วก็ Core Retail Sale นะคะ ก็คือยอดค้าปลีก แต่อันนี้จะเป็นเดือนต่อเดือนนะคะ ของแคนาดานะคะ ก็ยอด Retail Sale เนี่ยคาดการไว้ที่ติดลบ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ คาดการณ์ว่าจะติดลบกว่าเดือนที่แล้วนะคะ ก็ Core Retail Sale ก็คือยอดค้าปลีกที่ไม่รวมพวก ยอดขายรถยนต์นะคะ ก็จะคาดการณ์ไว้ที่ติดลบ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คาดการณ์ว่าจะออกมาน้อยกว่าเดือนที่แล้วด้วยนะคะ แล้วของฝั่งอเมริกานะคะ จะมีการประกาศตัวเลขดัชนีผู้จัดการนะคะ ก็มีฝ่ายซื้อทั้งภาคการผลิต แล้วก็ภาคบริการนะคะ ตอน สองทุ่มสี่สิบห้า นะคะ สำหรับภาคการผลิตเนี่ยจะคาดการณ์ไว้อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดห้า นะคะ คาดการณ์ว่าจะออกมาน้อยกว่านะคะ เมื่อตัวเลขข่าวก่อนนะคะ ส่วนภาคการบริการเนี่ยคาดว่าคาดการณ์ไว้อยู่ที่ เจ็ดสิบจุดศูนย์ นะคะ ก็คาดการณ์ว่าออกมาน้อยกว่าตัวเลขประกาศข่าวที่แล้วเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ข่าวสำคัญสำหรับคนที่เทรดน้ำมันนะคะ จะมีสามทุ่มครึ่งนะคะ จะมีการประกาศ ตัวเลข สินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะคะ คาดการณ์ไว้ที่ติดลบ สามจุดหก เอ็ม นะคะ ก็วันนี้ข่าวตามตารางค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ข่าวนอกตารางก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ เมื่อวานนะคะที่คุณเจอโรม พาวเวลเนาะ คนนี้เป็นประธานเฟดนะคะ ก็ได้แถลงการต่อคณะอนุกรรมการว่าด้วยวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ประจำสภาผู้แทนสหรัฐนะคะ ช่วง เมื่อเช้าหรือว่าเมื่อวานนี้เองนะคะ ก็คือเขาก็ประกาศออกมาว่าเฟดเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะสนับสนุนตลาดแรงงานให้ฟื้นตัวเป็นวงกว้างและครอบคลุม และเฟดจะไม่ใช้ความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อเป็นแรงผลักดันให้ต้องเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยรวดเร็วเกินไปนะคะ แล้วก็ยังบอกอีกว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ไม่ได้บ่งชี้ว่าเฟดจำเป็นต้องเร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เนื่องจากเรามองว่าการดีดตัวของเงินเฟ้อเป็นผลกระทบโดยตรงที่เกิดจากการเปิดเศรษฐกิจของสหรัฐ เราจะไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก่อนเวลาอันควร เพียงเพราะความกังวลเรื่องเงินเฟ้อนะคะ แล้วก็ยัง หลักๆก็คือเขาเน้นย้ำว่าเฟดเนี่ยจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพราะว่าเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะเพราะว่าเขาจะดูพวกเกี่ยวกับตัวเลข ในภาคการจ้างงานด้วยนะคะแล้วก็เขาจะดูหลักฐานอื่นๆนะคะว่าถ้าชัดเจน หลักฐานชัดเจนเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดจากเงินเฟ้อหรือภาวะไร้สมดุลในด้านอื่นนะคะถึงจะตัดสินใจเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเหมือนคล้ายๆเป็นคำมั่นสัญญาของเฟดนะคะว่าเขาจะไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วๆนี้แน่ๆนะคะแล้วยัง ที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะคุณพาเวลเนี่ยยังไม่ได้กล่าวถึงนโยบายทางด้านการเงินของเฟดในวันข้างหน้าเลยนะคะอันนี้ครั้งนี้แค่ออกมายืนยันเฉยๆว่าไม่ขึ้นอัตราเงินเฟ้อเนาะเมื่อเขาพูดอย่างนี้ปุ๊บนะคะก็ทำให้ตลาดหุ้นนะคะของฝั่งอเมริกาเนี่ยก็ขานรับนะคะดัชนี Dow Jones เนาะถ้าใครดู Dow Jones ก็จะเป็น ยู เอส สามสิบนะคะของ ATFX เนาะก็เมื่อวานนะคะก็ปิดเป็นบวกได้นะคะแล้วก็ Nasdaq นะคะก็ปิดเป็นบวกได้เนาะเพราะว่าคำแถลงการดังกล่าวเนี่ยเป็นปัจจัยหนุนให้หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีด้วยนะคะซึ่งว่าซึ่งเป็นหุ้นที่มีความอ่อนไหวเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นข่าวของคุณพาเวลที่ออกมาแถลงเมื่อคืนนะคะแล้วก็มีข่าว Bitcoin เพิ่มเติมนะคะก็ตอนนี้ก็เมื่อวานนะคะ Bitcoin ก็ร่วงลงไปต่ำกว่า สามหมื่น เหรียญดอลลาร์ไปครั้งแรกในรอบห้าเดือนนะคะจากความกังวลเรื่องจีนการกำลังปราบปรามเกี่ยวกับ Bitcoin ในอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ทำให้ราคาการ์ดจอเนี่ย ราคาการ์ดจอเริ่มตกลงด้วยนะคะเพราะว่า demand ลดลงนะคะเพราะว่าประเทศจีนเนี่ย กระชับวงล้อมคุมเข้มบิตคอยน์มากขึ้นนะคะแล้วก็ตัดไฟเหมืองคริปโตด้วยนะคะอันนี้ peak มากนะจีนตัดไฟเหมืองคริปโตนะคะแล้วก็แบนบัญชีธนาคารที่ใช้เทรดนะคะนอกนอกจากประเทศจีนแล้วนะคะราคาการ์ดจอในสหรัฐนี่ก็ลดลงด้วยนะคะก็ มีคนทำแบบสำรวจนะคะคนที่ขายการ์ดจอใน eBay เนาะเขาบอกว่าราคาการ์ดจอตั้งแต่ สิบหก พฤษภาถึง สิบหก มิถุนายนเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งนะคะราคาการ์ดจอเนี่ยลดลงไปต่ำ ลดลงไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าจีนเนี่ยเขาสั่งแบนเนาะก็การขุดคริปโตเนี่ยก็เลยเผาๆลงไปนะคะแล้วก็ เหรียญต่างๆนะคะก็ร่วงตาม Bitcoin ลงไปด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้เช้านี้ค่ะ Bitcoin ก็ขึ้นมายืนเหนือ สามหมื่น ได้แล้วนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน นะคะแต่ว่าเหรียญอื่นๆที่ลงตามเนี่ยก็มีทั้ง Ethereum ก็ลงนะคะ Dogecoin ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง นะคะถึงแม้ว่าเช้านี้ตลาดคริปโตจะเริ่มเขียวมาแต่ว่าราคาเนี่ยก็ยังอยู่ต่ำกว่าจากก่อน หลายเดือนก่อนหน้านั้นนะคะเพราะว่าถ้าใครจำได้ Bitcoin เนี่ยเคยขึ้นไปถึง หกหมื่น เหรียญเลยทีเดียวนะคะสำหรับข่าวอื่นๆแล้วการวิเคราะห์กราฟนะคะเดี๋ยวส่งต่อให้พี่หนุ่มเลยค่ะ
โอเครับทราบครับขอบคุณมิวด้วยนะครับ มามาต่อที่ของผมนะครับ ผมก็เปิดมาด้วยกราฟนะ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เปิดผิดนะครับ ตรงนี้นะครับ ข่าวที่หามานะครับ ก็เป็นข่าวจาก Investing นะครับ โดยที่หัวข้อข่าวครับบอกว่า อี ยู นะครับ ออกพันธบัตรเพิ่มเป็นสองเท่านะครับ สวนทางกับมติคณะกรรมการของสหรัฐนะครับ อี ยู ประกาศเพิ่มนะ พิมพ์พันธบัตรเพิ่มนะครับ เป็นมูลค่ากว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านยูโรนะครับ เพื่อฟื้นจากเศรษฐกิจนั่นเองนะ แล้วก็พอประกาศปั๊บนะครับ ส่งผลให้ ผลตอบแทนของพันธบัตรนะครับ ปรับตัวลดลงนะครับ นะครับ จาก ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์ แปดหก ในทันทีเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ย ในในข่าวนะครับ ให้มุมมองครับว่า นักลงทุนครับ ยังไงนักลงทุนก็ ถึงแม้ว่าตัว ธนาคารกลางของยุโรปประกาศจะพิมพ์เงินเพิ่มเข้ามานะครับ นักลงทุนก็ยัง สนใจหรือว่าเข้าไปลงทุนใน ในสหภาพยุโรปต่อครับ เนื่องจากว่านักลงทุนชอบตลาดที่มี สภาวะคล่องที่สูงนั่นเองนะครับ สภาพคล่องไม่ใช่สภาวะคล่องนะ สภาพคล่องที่สูงนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามีเงินอัดเข้ามาครับ ก็จะทำดึงดูดนักลงทุนเข้ามาลงทุนได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย ตัว ธนาคารกลางของยุโรปนะครับ ได้ออกมาประกาศว่าจะเสริมสภาพคล่องนะครับ เข้าไปอีก สองหมื่น ล้านยูโรนะครับ และยังมีแผนจะเพิ่มวงเงินกระตุ้นนะครับ ไปอีก แปดหมื่น ล้านยูโรภายในปีนี้ด้วยนะครับ เท่ากับว่า มูลค่าของพันธบัตรทั้งหมดนะครับ ที่จะพิมพ์ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ จะอยู่ที่ แปดแสน ล้านยูโรนะครับ แต่ว่าตัวแผนสภาพคล่องเนี่ยตอนแรกนะครับ ธนาคารกลางของยุโรปเนี่ยจะบล็อกนะครับ ไม่ให้แบงก์ใหญ่ๆนะ จากต่างประเทศนะ อย่างแบงก์ Tier วัน Tier ทู อย่างเช่น อ่า Deutsche Bank นะครับ Credit นะครับ Credit Credit Agricole นะครับ เจ พี Morgan นะครับ Citigroup พวกนี้นะครับ Barclays นะครับ ไม่ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการ เข้ามาพยุงนะ หรือว่าเข้ามาซื้อตัวพันธบัตรเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเขากลัวว่าจะเป็นสามันจะอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุหรือว่าเหตุผลทางการเมืองด้วยก็ได้นะครับ ก็เลยทำให้ ทำให้ กลัวว่าจะมีผลประโยชน์ทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องนะ ทำให้ตอนแรกนะบล็อกไปนะครับ แต่ทีเนี้ย ด้วยการกดดันจากหลายๆอย่างนะครับ เลยทำให้ตอนนี้ธนาคารกลางของ ยุโรปนะครับ อนุญาตให้แบงก์แปดชื่อนะแปด แปดชื่อนะครับ ลองนับไปดูนะครับ พวก Barclays UniCredit นะครับ Bank of America Nomura นะครับ NatWest นะครับ พวกนี้นะครับ เข้ามานะครับ เข้ามามีส่วนร่วมหรือว่ามีส่วนช่วยเหลือในการ ในการซื้อพันธบัตรนะ หรือว่าหรือว่าในการในในโครงการการกระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้นะครับ อ่ะวันนี้ก็เป็นข่าวที่ออกมาเป็น action ที่สวนทางกับทางเฟดนะซึ่งซึ่งเฟดก็พยายามที่จะลดวงเงินใช่ไหมครับทีนี้ทางทางเอ่อยุโรปนะครับก็พยายามที่จะ ใส่เงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ต่อมาครับเป็นข่าวในเรื่องของอังกฤษนะครับอังกฤษเจรจาเพื่อที่จะเข้าร่วม ซี พี ที พี พี นะครับตรงนี้นะครับ ไอตัวไอตัวโครงการตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครจำได้จะจะเป็นข่าวในไทยอยู่พักหนึ่งด้วยนะครับที่บอกว่าถ้าเกิดว่าไทยเซ็นเข้าร่วม ซี พี ที พี พี ตัวนี้นะครับจะทำให้เกษตรกรเดือดร้อนนะเนื่องจากว่า ตัว ซี พี ที พี พี เนี่ยครับเป็นข้อตกลงการค้าเสรีนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านแรงงานด้านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะครับด้านการเกษตรนะครับ พวกนี้นะครับจะถูกครอบคลุมหมดเลยรวมถึงในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไทยไทยของเราก็เลยยัง ยัง ผมผมยังไม่ได้อัปเดตนะครับว่าไทยเซ็นตัว ซี พี ที พี พี ไปหรือยังนะครับแต่ว่าอังกฤษเริ่มเจรจาแล้วครับตอนนี้อังกฤษนะครับอัปเดตนะครับอังกฤษเจรจาทำ ซี พี ที พี พี ไปกับออสเตรเลียแล้วเรียบร้อยนะครับโดยที่จะเปิดการค้าเสรีนะครับภายในสิบห้าปีนะแล้วก็ไม่จำกัดโควต้าการนำเข้านะครับรวมถึงการส่งออกสินค้าด้วยนะครับแล้วก็สหราชอาณาจักรนะครับได้ทำข้อตกลงทางการค้ากับญี่ปุ่นไปแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงประเทศ ในยุโรปนะที่ไม่ใช่สมาชิกของ อี ยู นะครับอย่างนอร์เวย์นะครับไอซ์แลนด์นะครับแล้วก็ ลิกเตนสไตน์นะครับทีนี้เนี่ย เรามาดูกันว่าตัว ซี พี ที พี พี เนี่ยนะครับ มีประเทศไหนบ้างที่เป็นตัว ตัวตั้งตัวตีตั้งแต่ตอนแรกนะครับตอนแรกนะเขาชื่อ เขาชื่อตัวเขาเขาชื่อเต็มของเขานะครับคือ T ชื่อตอนแรกของเขาคือ ที พี พี เฉยๆครับ มีประเทศที่เข้าร่วมนะครับมีประเทศที่เข้าร่วม อยู่ไม่กี่ประเทศนะครับทีนี้เนี่ยตอนแรกกะว่าจะเป็นข้อตกลงใน การค้าเสรีในระดับที่ย่อยลงนะครับใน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 ระดับที่ <coughs> สเกลสเกลเล็กกว่าเล็กกว่าโครงการทั่วไปนะครับทีนี้พอสหรัฐนะครับพอสหรัฐถอนตัวออกจากตัว ที พี พี นะครับ เขาเลยตั้งกลุ่มใหม่ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น ซี พี ที พี พี ครับแล้วก็ถูกคาดการณ์ว่าขนาดนะครับขนาดของ เศรษฐกิจรวมครับของ ซี พี ที พี พี ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ไม่มีสหรัฐแล้วนะครับจะลดลงจากสาม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของเศรษฐกิจโลกเหลือเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ขนาดการค้านะครับจะลดลงด้วยจาก ยี่สิบเจ็ด เหลือแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ของทั้งโลกเลยนะครับสมาชิกตอนแรกนะครับสมาชิกแรกเริ่มนะครับ จะมีถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จะมีญี่ปุ่นนะครับ แคนาดานะครับ แล้วก็เพื่อนบ้านเราก็คือเวียดนามนะครับ เม็กซิโก เปรู ชิลี ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สิงคโปร์ มาเลเซีย บรูไนนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีอยู่ สิบเอ็ด ประเทศนะครับ ตอนแรกมี สิบสอง เพราะว่ารวมสหรัฐไปด้วย ตอนตอนนี้สหรัฐ ถอนตัวออกจากข้อตกลงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เขาพยายามหาสมาชิกเพิ่มนะ พยายามหาสมาชิกเพิ่มเพื่อทำให้มีอำนาจต่อรอง แล้วก็เปิดการค้าเสรีด้วยกันได้นะครับ อันนี้ก็คือที่มาที่ไปนะครับ ทีนี้อังกฤษก็ น่าจะเข้าร่วมนะครับ แล้วก็เริ่มเดินหน้าเจรจากับหลาย ๆ ประเทศนะครับ ที่เป็นประเทศสมาชิกนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ ข่าววันนี้นะครับ ข่าววันนี้ที่คุณมิวเล่าให้ฟังนะ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็น PMI นะครับ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อทั้งภาคการผลิตนะครับ แล้วก็ภาคการบริการนะครับ คาดการณ์ออกมา คาดการณ์ออกมาคือออกมาถ้าภาคการบริการออกมาดีขึ้นนะครับ แต่ว่าภาคการผลิตออกมาแย่ลงนะครับ อาจจะก็จะขัดขัดกันหน่อยนะครับ อเมริกานะครับ อเมริกา ภาคการบริการออกมาแย่นะ ภาคการผลิตก็ออกมาแย่นะจะน่าจะส่งผลเสียกับอเมริกานะ แต่ว่าเมื่อวานครับ เมื่อวานนะครับ มีมีประกาศน้ำมันดิบคงคลังจาก เอ พี ไอ มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าตัวน้ำมันดิบนะครับถูกใช้ออกไปมากขึ้นนะครับ ก็คือลบ เจ็ดจุดหนึ่งเก้าเก้า เอ็ม นะครับก็คือหายไป เจ็ด ล้านบาร์เรลด้วยกันนะครับ มีการใช้ออกไปนะสินค้าคงคลังมันน้อยลงนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมีมีประกาศตรงนี้จะเป็นประกาศจาก อี ไอ เอ นะครับ ก็จะเป็นคนละองค์กรกันนะครับ Crude Oil Inventory นะครับ ตอนสามทุ่มครึ่งนะครับ ประกาศออกมาคิดว่าน้ำมันน่าจะหายไปลดลงนะครับ ก่อนหน้าลดลงไป เจ็ด ล้านบาร์เรลนะครับ แล้วก็คาดการณ์ออกมาน่าจะ ถูกใช้ไปแหละ แต่ว่าถูกใช้น้อยลงนะครับ สามจุดหก ล้านบาร์เรลนะครับ มาดูกราฟกันดีกว่านะครับ เราจะเทรดยังไงวันนี้จากข้อมูลที่เราได้มานะครับ จากข้อมูลที่เราได้มาจะเทรดยังไง บอกตรงๆ ถามตรงๆกับจอมขวัญนะครับ วันนี้เรา ผมค่อนข้างที่จะ ไม่มี bias ไปในทิศทางใดเลยสำหรับ คู่สกุลเงินหลักนะครับ ไม่มีเลยนะ มีแค่ตัวเดียวแล้วก็ ไม่ค่อยมั่นใจด้วยครับ ว่าจะสามารถไปได้ไหมก็คือ ยู เจ นะครับ ตัว ยู เจ อ่ะตอนแรกมันจะวิ่งเป็น channel ขึ้นมาข้างบนแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่า <coughs> ตอนนี้ time frame day ราคาขึ้นมาจ่อ high เดิมแล้วนะครับ ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดหกหก นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันมีความลังเลอยู่สองอันครับหนึ่งคือมันติด channel บนสองคือมันติดแนวต้านนะครับ นะครับ มันมีอยู่สองตัวนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะกด short sell ลงมาเนี่ย มันก็ ไม่มีอะไรสามารถ confirm ได้นะครับ ว่าราคาจะสามารถปรับตัวลดลงมาได้นะส่วนตัวมันมีโอกาส ถ้าเกิดมันไต่ขึ้นมาแบบนี้มันมีโอกาสสูงมาก ๆ ที่จะ break out ขึ้นไปนะครับ นะครับ แล้วก็ตัว Dollar Index ครับ Dollar Index วันนี้เนี่ย เป็นสองวันแล้วนะครับ ต้องวันอังคาร วันจันทร์วันอังคารนะครับ Dollar Index ปรับตัวลดลงมาหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วแข็งค่าขึ้นมานะครับสองวันนี้นะครับ ปรับตัวลดลงมา เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็เลย ก็เลยยังไม่รู้นะครับ ยังยังไม่รู้นะครับว่าจะสามารถแข็งค่าไปได้ไหม เนื่องจากว่าข่าวที่จะมากระทบกับค่าเงินดอลลาร์นะครับ ในวันนี้ในช่วงตอนค่ำๆนะครับ คาดการณ์ออกมาว่าย่ำแย่นะก็อาจจะทำให้ Dollar Index เนี่ยปรับตัวลดลงไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกระทบกับการวิเคราะห์ของเราค่อนข้างเยอะเลยครับ อย่าง ยู เจ เงี้ยถ้าเกิดว่า Dollar Index จะอ่อนค่านะครับ ก็แปลว่า Channel Channel บนนะครับ แล้วก็แนวต้านน่าจะต้องสามารถรับอยู่ แล้วก็ราคาน่าจะปรับตัวลดลงมาได้นะครับ อันนี้ก็เอ็นเอียงแล้วกันนะครับ เอ็นเอียงไปไปทางด้านที่ราคาน่าจะปรับตัวลดลงมาก่อนนะครับ อืม ส่วน จังหวะเทรดนะ จังหวะเทรดนี่ ทุกคนต้องไปหาเอาเองนะ ไปหาเอาเอง อาจจะอาจจะใช้ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดหกหก เป็นเกณฑ์ก็ได้นะครับ แล้วก็หาพวก candlestick pattern นะครับ อาจจะเป็นพวก engulfing นะครับ พวก shooting star นะครับ piercing นะครับ แล้วก็เป็น evening star พวกนี้นะครับ pattern พวกนี้นะครับ สามารถหาได้แล้วก็อาจจะพอเกิด pattern พวกนั้นเราค่อยกด short ลงมานะครับ อันนี้ก็เป็นสำหรับ ยู เจ เนาะแต่คู่อื่นครับ คู่อื่นคือมันอยู่อยู่ในระหว่างการ rebound ซึ่ง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะสามารถไปทางไหนได้ อาจจะต้องรอให้มันฟอร์มตัวให้เห็นชัดกว่านี้นะครับ เพราะว่าอย่างเมื่อวานอย่างปอนด์เมื่อวานก็สามารถทำขึ้นไปทำ new high ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยก็ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะฟอร์มตัวแบบไหนนะครับ แต่ตัวหนึ่งที่เห็นชัดๆนะครับ ก็คือทองคำครับ ทองคำการฟอร์มตัวของทองคำตอนนี้นะณตอนนี้คือเป็น symmetrical symmetrical triangle ครับ เอ่อ symmetrical triangle นะครับ ซึ่งเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะฮะสามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วก็ ตัว pattern สามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ triangle ตัวนี้เป็นรูปแบบ หรือว่าเป็นชนิดของ pattern ที่เรียกว่า bilateral นะครับ ก็คือสามารถไปได้ทั้งสองทางนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะก็ก็จะ mark ให้นะครับสองตำแหน่งแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไปได้ทั้งสองทางเนาะข้างบนนี้กับข้างล่างนะครับ ทะลุไปทางไหนก็ เทรดทางนั้นนะครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้ออกไปนะ แล้วก็ราคายังไม่ไปไหนนะครับ ทุกคนสามารถ follow ได้นะครับนะเล่นเป็น breakout ไปทางใดทางหนึ่งนะครับ stop loss ไม่ยากเลยครับ stop loss ก็ high low high เดิมหรือ low เดิมนะครับนะ high เดิมหรือ low เดิมนะครับ ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากด short sell นะครับ อ่าเดี๋ยวนะ ผมใช้ rectangle ดีกว่านะครับ อืม ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ สามารถเป็น stop loss ได้นะครับ ที่ราคา หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นะครับ เลขสวย หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ถ้าเกิดว่าเรากด buy นะ ราคาทะลุไปข้างบนเรากด buy นะครับ stop loss เราอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง นะครับ เอาแค่นี้พอนะครับ stop loss จากตรงนี้ก็คือราวๆสิบเหรียญแล้วนะครับ ก็สำหรับการสรุปข่าวนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กราฟจาก ATFX นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ